อันนี้คือทางเข้าบ้านลูกค้านะคะ ถ้าเกิดว่า บ้านไหนไม่มีรถนี่น่าจะออกมาลำบาก เนาะพี่ดอนนะ
ครับ
คือถ้ามีรถสักคันหนึ่งก็ดีเหมือนกัน อันนี้เขาเรียกบ้านบ้านอะไรนะพี่ดอน
กระทุ่มแท่น
กระทุ่มแท่น
ครับ
อยู่ในเขต
อยู่ในเขตไอ้ตำบลนิคมสร้างตนเอง
มัน นิคมสร้างตนเอง แต่มันก็ถ้าเป็นตาม จี พี เอส มันก็จะเป็นในเขตห้วยแถลงอะแต่จริงๆมันเป็นรอยติดต่อระหว่างนิคมสร้างตนเองกับห้วยแถลง ดูทางดูทาง สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็กลับมาเจอกับเอฟอร์ดโคราชแล้วก็ฟอร์ดพิมายนะคะ วันนี้เอมีภารกิจก็คือมาส่งรถที่บ้านลูกค้าค่ะ รถที่เอมาส่งนะคะ จะเป็นรถรุ่น สี่ ประตู XLT เกียร์ธรรมดานะคะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ เดี๋ยวเอพาดูรถก่อนนะคะ สำหรับรถคันนี้นะคะเป็น สี่ ประตู XLT นะคะ เครื่องยนต์อยู่ที่ สองพันสองร้อย นะคะ หรือเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรนะคะ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าค่ะ และสำหรับกระจังหน้านะคะ วันนี้เอได้เปลี่ยนให้ลูกค้านะคะ เป็นกระจังหน้าแบบ หนึ่งร้อยห้าสิบ สไปเดอร์นะคะ มาพร้อมกับสกู๊ปแรดค่ะ ที่ติดอยู่บนฝากระโปรงค่ะ น่าลูกค้าบอกว่าหล่อแล้วก็เท่เห็นไหมคะ แล้วเราก็ทำการเปลี่ยน ล้อแม็กนะคะ ให้กับลูกค้าค่ะ เป็นแม็กขอบ สิบหก ค่ะ ลายดอกไม้นะคะ ส่วนสติกเกอร์นี้ลูกค้าเลือกเองนะคะ ลูกค้าบอกว่าไม่ชอบเลอะ เราก็เลยส่งลายสติกเกอร์ให้ลูกค้า แล้วก็ให้ลูกค้าเลือกเป็นลายนี้ ใส่เบ้ามือค่ะ ครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายนะคะ พร้อมกับกันชนท้ายเหล็กค่ะ ในชุด เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider นี้นะคะ จะมาพร้อมกับซุ้มล้อให้เลยค่ะ ซุ้มล้อตัวนี้ แล้วในส่วนของฝาเอ่อในส่วนของกระบะท้ายนะคะ เราก็คืนของให้กับลูกค้านะคะ นี่ เป็นยังไงมั่งคะ ชอบไหมเอ่ยสำหรับเงื่อนไขนะคะ ก็สามารถโทรมาคุยกับเอก็ได้นะคะ หรือ โทรมาคุยกับที่ปรึกษาการขายของเอได้ค่ะ สำหรับรถคันนี้นะคะ เซลล์พี่แดงเป็นคนขายนะคะ และตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็มาพบกับลูกค้านะคะ คุณพิมพ์ชนกแคล้วภัยนะคะ หรือน้องกระแตของเราค่ะ ก็เดี๋ยวสัมภาษณ์น้องกระแตหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องกระแต เป็นยังไงบ้างคะ เห็นรถวันนี้ถูกใจไหม
ถูกใจค่ะ
ถูกใจนะคะ
ค่ะ
แล้วรถที่แต่งมาแบบนี้ค่ะ ชอบเลยใช่ไหมแบบนี้เลยเลือกเองเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ รถคันนี้นี่ซื้อไว้ใช้ในครอบครัวเลย เป็นคันแรกเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ คันแรกค่ะ
เป็นคันแรกเลย ป้ายแดงคันแรกเลยเฮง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 เด้อ <laughs> แล้ว
ค่ะ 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 สาธุ <chuckles>
ซื้อรถกระทางฟอร์ดพิมายเป็นยังไงบ้างคะ พี่เอบริการดีไหม
ค่ะ บริการดีค่ะพูด
จ้ะ เซลล์บริการดีไหม
ค่ะ บริการดีค่ะถูกใจค่ะ
บริการดีถูกใจนะคะ
ค่ะ
ฝากแนะนำลูกค้าให้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีคนที่บ้านเนี่ยอยากจะออกรถนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ช่วยแนะนำให้พี่เอด้วยนะคะ ว่าให้ไปซื้อรถที่ฟอร์ดพิมายหรือน้องกระแตโทรหาพี่เอก็ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือโทรหาเซลล์พี่แดงก็ได้นะคะ
ค่ะ
เซลล์พี่แดงก็เดี๋ยวจะได้ทำค่าแนะนำให้อะไรให้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่ให้พี่เอได้ดูแลนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่รถกัน ตอนนี้เขากำลังอธิบายการใช้รถกันอยู่ น้องกระแตอยู่ที่นี่นานหรือยัง ตั้งแต่เกิดเลยไหม
จะสิบปีแล้วค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่เกิดเลยหลังนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
อืมปกติทำไร่อะไรคะ
ปลูกมันปลูกอ้อยนี่แหละ
ปลูกมันปลูกอ้อยทำไร่มันไร่อ้อยเนาะ
ค่ะ
ทำเองเลยใช่ไหมคะจ้ะนี่นี่เขากำลังอธิบายการใช้รถกันอยู่นะนี่ เดี๋ยวสัมภาษณ์พี่อ๋อก่อน พี่อ๋อสัมภาษณ์หน่อยชอบใจไหมคะ
ครับ ถูกใจครับ ชอบมากครับ
ถูกใจชอบมากเลยใช่ไหมคะ ค่ะ
สวยมากครับ
สวยมากนะคะ <laughs> พี่เอบริการเป็นยังไงดีไหม
ดีมากครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ดีมากนะคะ เยี่ยมเยี่ยมเลยฝากแนะนำลูกค้าให้ด้วยนะคะ
ครับ ครับผมครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะค่ะ
ครับผม
ที่เราปลดเลยเหรอ โอ้ ที่ถูกเตือนให้ตอนนั้นนะจ้ะ
กันนะโอ้โอ้โอ้
ครับ ก็คือเครื่องยนต์แล้วก็ช่วงนี้เราก็เข้าศูนย์เข้าศูนย์เช็คให้ครับเช็คให้ทุกทุกหนึ่งหมื่นห้าพันกิโลครับแต่ระยะแรกอะแนะนำให้ลองเขาสักประมาณสัก สิบเดือนแต่เดือนนี้สิบเดือนหรือว่าหนึ่งเดือนจากแต่การที่มันเขาก่อนเพราะว่า มันคือที่แรกนี่คือความคือเขาว่ามันสำคัญรถเราเรามันเกินเราไม่ได้เราไม่เสีย ที่เขาว่า
เดี๋ยวเราดูภายในรถกัน
เรา
ภายในรถของ เอ็กซ์ แอล ที ของเรานะคะ ข้างในก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ มาให้จากโรงงานเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็จะเป็นหน้าจอแบบสัมผัสนะคะ แปด นิ้วนะคะ ซึ่งสามารถต่อ Android Auto ได้นะคะ ถ้าลูกค้าใช้ระบบ Android หรือถ้าเกิดว่าลูกค้าใช้ในส่วนของพวก iPhone นะคะ ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันค่ะ เป็นพวก Apple CarPlay นะคะ ซึ่งพอเราเสียบสาย ยู เอส บี เข้าไปปุ๊บนะคะ ก็จะมีแผนที่แสดงให้เลย เหมือนเรามี Navigator นำทางไป อย่างที่เอ๋เคยอธิบายให้ฟังในคลิปก่อนๆนี้นะคะ รุ่นนี้ก็จะมีถุงลมนิรภัยคู่หน้านะคะ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ย อย่างที่เอ๋เคยแจ้งนะคะ ก็จะเป็นแบบ power แบบไฟฟ้าค่ะ ซึ่งจะหมุนง่ายเวลาที่เราเคลื่อนตัวช้าๆนะคะ ขับเคลื่อนง่าย แต่ถ้าเกิดว่าเราขับด้วยความเร็วรถพวงมาลัยก็จะหน่วงตามความเร็วรถค่ะ
น้อย
บ๊ายบายค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับภารกิจการส่งรถครั้งนี้นะคะ
บ๊ายบายลูก
เดี๋ยวเอให้ดูเซลล์พี่แดงก่อนนะคะ เซลล์พี่แดงอยู่ไหน
สวัสดีค่ะ
พี่แดงให้เบอร์โทรศัพท์หน่อยเกิดลูกค้าอยากจะสนใจติดต่อกับพี่แดง
อ่า เบอร์ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ ศูนย์หกสองเก้าห้าแปดเก้าค่ะ
ทวนอีกทีหนึ่งสิ
ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ ศูนย์หกสองเก้าห้าแปดเก้าค่ะ
โอเคค่ะ นี่แหละเซลล์พี่แดงตัวจริงเสียงจริงนะคะ ส่วนคนนี้ก็เป็น
สวัสดีครับ
เซลล์น้องดีมนะคะ อันนี้ก็เป็นเซลล์พี่พาราดอนนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปจองรถกันต่อค่ะที่ จุดๆๆไม่บอก <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะคิดว่าเราขายข้ามเขต <laughs> อ่าเดี๋ยวเราจะไปจองรถกันต่อค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปค่ะ ออกจากบ้านลูกค้ารายนี้ปุ๊บเราจะไปจองรถอีกคันหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกิ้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 งให้เอด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ